อ่าทุกคนลุ้นอ่า อ้าวหนึ่งสองสามอ่า อร่อยไหม อ่ะ วันเกิดเรานะครับเป็นวันที่ คุณแม่นั้นให้ชีวิตเรา วันนี้เราจะให้เป็ดคุณแม่นะครับ <laughs> หนักเลยเออ อ้าวนะครับ โอเคไหนมีทิชชู่ไหมทิชชู่มีทิชชู่ไหมอ่าทิชชู่มา นี่ นะครับ คุณแม่นะครับเปื้อนนะครับคุณแม่ น่ารักมากคชาครับเปื้อนนิดนึงครับคชา ครับผมอ่าเรียบร้อยเอาปรบมือหน่อยนะครับคุณแม่คุณลูกที่น่ารักของเรานะครับคุณแม่ <coughs> เดี๋ยวนะคุณแม่ครับ คุณแม่ครับ จะ bye bye แล้วเหรอครับ <laughs> มีอะไรจะพูดถึงคุณลูกคนนี้เป็นพิเศษไหมครับแม่ หรือมีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆหรือมีอะไรอยากจะ พูดเชิญครับ
อืม ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนคชาให้มาถึงวันนี้ได้ อ่าปลื้มใจ <laughs> พูดไม่ถูกว่าจะพูดยังไงแต่ขอบคุณทุกคน ขอบคุณอาแปะอาอึ้มขอบคุณบ้านบุญอนันต์ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ
มาเป็นเสียงซึ้งของคุณแม่ซะอย่างนั้นนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณครับเอามาขอบคุณครับ เอาล่ะมาถึงช่วงนี้คงจะต้องเป็นช่วงที่คุณจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับนะฮะสิ่งที่คุณถนัดนะครับอ่ะพวกเราเตรียมพร้อมนะครับอ่า เราจะฟังเพลงทั้งหมดสามสิบแปดเพลงนะวันนี้
ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมถนัดที่สุดคือการนอนนะฮะ
<laughs> คือ คือ ผมก็เข้าใจว่าชีวิตจริงเราเป็นอย่างนั้นกัน
อ๋อเหรอ
แต่คุณบางทีคุณก็จะมีภาพบ้างของการเป็นนักร้อง
อ่า
วันนี้คุณเตรียมผลงานเพลงมามอบให้กับมิตรรักแฟนเพลง
ก็ เอามาพอประมาณพอสมควรนะ
พอสมควร
ก็อยากร้อง แล้วผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟัง
<laughs> ส่วน <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้น
อ่า
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากฟัง เออ มีใครอยากจะ request เพลงอะไรเป็นพิเศษนะครับ อะไรครับ ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง
อ่าตัวมันไม่มาเพลงมันยังมาเลย
นะ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในในฐานะที่จะร้องเพลงนี้ ผมก็ขออนุญาตเสียสละนะครับ เป็นนางเอกใน เอ็ม วี ให้
เฮ้ย
แล้วฉากสำคัญในเรื่องนี้ คือ พระเอก คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นอ๋อ
ตบ
ตบบ้าเลยเรา เออ เพลงก็ออกจะซึ้งออกจะรัก ให้ตบกันบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เออ อ่ะเชิญคชา standby นะครับประจำที่เลยนะครับ
ครับ ครับผม
นี
นะฮะ
่ คุณทำอะไรเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ ผมรอคุณอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
เอาแล้ว
ฮะ คุณจะเล่นวันนี้หรือคุณจะเล่นปีหน้าครับ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะเป็นใคร แต่คุณอย่าเดินผ่านสุขุมวิทสามเก้าก็แล้วกัน โอ้โห นี่มีสังกัดเว้ย
ครับครับ
อ่ะ เชิญครับ เชิญครับ อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้คชาหน่อยครับ